คลิปนี้มีแจก Robux แค่ทุกคนดูคลิปนี้จนจบแล้วกดไลค์ก็ลุ้นรับจะได้รับ Robux ไปได้เลยแต่ถ้าคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวก็จะมีโอกาสได้มากกว่านะไม่ได้บอกนะแค่พูดเฉยๆวันนี้ไว้จะเริ่มต้นแบบของ Grow a garden จาก0 บาทกลายเป็นพันล้านภายในวันเดียวทำยังไงไปดู ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูว่ากูจะเล่นแล้วกูเข้ามาแล้วกูได้เหี้ยอะไรดูมึงดู400,000มันมีไอ้ใครก็ไม่รู้อ่ะอยู่ๆกูเข้ามาไม่ถึง1 นาทีอ่ะแม่งเดินมา take ของให้กูแล้วให้กูเอาไปขายเนี่ยมันให้ไอ้ท่อนต่อนแสงๆนี่คืออันนึงอ่ะเริ่มจากซื้อวางเก็บให้ขายซื้อซื้อซื้อหมดเอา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 ให้หมดเลยวาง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 แล้วก็ขายเก็บขาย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 มีคนให้อาริกาโต ขอบใจเพื่อนขายโอ้โห เฮ้ยมีให้เอาอีกเอาดิเฮ้ยอะไรจะเอาอีกกูเอาแล้วกูก็ขายวู้เป็นบ้องเลยเอาหมดขายขายหมด
และนี่คือคนที่เพิ่งมาเล่น <laughs> 1 อาทิตย์
ปนดิ
<laughs>
เร็วกูปนเลย
มึงจะปล้นอะไรกู
ทุกอย่าง
เฮ้ย
เอามา
อย่าอย่าอย่าไม่มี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 
เอามาเร็ว
แน่จริงมึงก็เติมดิมึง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 เติมดิ
กูไม่เติม
มึงอยากได้อันไหนมึงจิ้มเลย
อันไหนดูไหนผลสวยๆเอ๊ะไอ้ที่แจ็คผู้ขายยักษ์มาเลย
เลือกให้ดีนะไหนอ่ะ
นี่ไง
มึงอยากเอาต้นนี้เหรอ
ที่กูเกาะอยู่เนี่ย เว็บ
มันได้แค่ผลเดียวมึงเอาผลไหน
เอาผลเดียวเองเหรอเอาต้นไม่ได้เหรอ
เอาต้นไม่ได้เว้ย
เอ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างบนเพิ่งเห็นโอ้เป็นผลเป็น
กูให้เลือกสองอันไหนเนี่ยโอ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยดอกเห็ดไอ้เหี้ยเนี่ย
เห็ดไหนวะ
นี่ไง
มันเลือกถูกได้ไอ้เหี้ย <laughs> โอ
นี่ไงเนี่ยดอกเห็ดไอ้เหี้ยเนี่ย เฮ้ยเอาอันนี้อันนึงเอาอันนี้อันนึงแล้วเห็นกลมๆแสงเหลืองๆอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
้ ไหน
ข้างบนนั่นน่ะไอ้กลมๆเหลืองๆแสงที่เรืองแสงได้อ่ะ
นิดนึงนะ กูล็อกไว้โทษทีโอ้ยมันคือลูกมะพร้าวขายไม่ค่อยได้หรอก
เออนั่นน่ะ มะพร้าวอ่ะอยากได้มันเท่เรืองแสงเร็วกูยังประดับเลยดูดิอันเนี้ย
เชื่อกูดิ เปลี่ยนสีได้เลยนะเออฮะ
ยังประดับไว้เนี่ยดูดิ
มีปัญหาการเก็บต้นไม้ <laughs> ผมเก็บไม่ถึงต้นมันสูง <laughs> เอาลูกอื่นได้ไหมอะ
แจ่มใสบุฟเฟ่ต์หนังสือหยิบได้ไม่อั้น 199
อ่ะกูหยิบมาแล้ว
มีบุฟเฟ่ต์หนังสือแถวนี้ด้วยประเด็นน่ะเอามา
นี่นะ
เออนั่นแหละโอ้ยเหี้ยขับไม่ห้า
เอเลี่ยนหาความรู้เข้าสมอง
มันถูกนะเว้ย
เออถูกก็ถูกไม่เป็นไรกูเอาแล้วอีกอันนึงอ่ะไอ้เหลืองๆไอ้เหี้ยเนี่ย
อันไหน
เหลืองเหลืองก็เยลโล่
ปีโป้ มีคนควักหัวใจตัวเองออกมา
<laughs> เออกูต้องปลดล็อกมันจริงๆเหรอ
ควักหัวใจ เออเร็วๆคนดูจะได้แบบจบคลิปอย่างมีความสุขไม่ถึงกูไม่ใช่คนดู
โอ้โห ไปแล้ว
มันแบบว่า
กูขอเช็คราคาก่อนนะมึงขึ้นเป็นหัวแถวซะ
ไอ้เหี้ยกูขายเลยไหมกูขายเลยไหมเฮ้ยฮาบิฮาบิฮ่าฮาบิฮาบิ
มึงขึ้นเป็นหัวแถวซะ เอาแต่ลูกเล็กก่อนเอาลูกเล็กก่อนฝนตก
อุ้ยว้านี่วะ
ได้นิดเดียวบอกแล้วนิดเดียว
มีคนให้อะไรด้วยอ่ะเอา
ไม่รู้อะ เฮ้ย เช็คราคาดิ
6.5 ล้าน
กฎของกูไม่มีใครรักมึงเท่ากูแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ้ย เอ้ยคือมันปลูกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยถ้ากูขายถึงกูไม่ขายมันก็ปลูกไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> มันเอาไปติดที่เดิมไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อก็คือทำอะไรไม่ได้นอกจากขายใช่ไหม
เออ
พึ่ม
ไปเลย <laughs> เป็นหัวแถว
หุย51 ล้านไอ้กระติ๋งหนึ่งเนี่ยนะ
แล้วทำไมปูมาอยู่เนี่ยปูใครอ่ะ
ปูบ้านไหนเนี่ย
ทุกๆ6 นาทีปูตัวนี้จะเดินไปขโมยเงินผู้เล่น
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่หน้าใครอ่ะ
อ๋อ นั่นไม่รู้หน้าสักคนหนึ่งกูออกเกมแล้ว <laughs> กูออกเกมเลย